บีบปะ <laughs> บีบ <laughs> มาส่งครีมแม่ใจนะคะพี่ละทั้งกำบันซับเจริญพี่ละ แม่เพิ่นได้ใส่ครีมแล้วเพิ่นโทรสั่งอย่างด่วนเลยเมื่อเช้านี่ค่ะ นี่ เอ่ออยากอยากถามแม่ว่าเป็นจังใดคือจังใดสั่งด่วนแท้ บอกประสบการณ์ที่ใส่สู่ฟังเนี่ย
โอ้ยเพราะว่า นี่เด้ลูกหลาเงินนี่อันแม่เป็นตาฟางตื่นขึ้นมายามมื้อเช้าเป็นตาฟางบาดนี้ได้เอามาท่าต่อยเอามาท่าจั่งสิมันมันหลด บาดนี้ต่อไปมือสองมือมันหลดซ้ำบายมันมันบ่มีเป็นอย่างตาบ่เป็น้อย่างแหม
โอ ตาบ่เป็นยุงเป็นใยเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ
คุณน่ะเย็น บานนี้ร้านไส้ว่าเป็นตุ่มเป็น
อ่า
เป็นตุ่มเต็มตูน้ำแขนน้ำขาหม้อสอง
ค่ะ
น้ำขาอีแม่อีลาแม่ยังคือออกห้อนแท้แม่ท่านตุ้มไม่ยังเต็มอยู่ว่าสั่น
เออ
ยากระเบิดบานนี่กะแม่ใส่เบิดเนาะ <laughs> หันเขาสิ
โอ้ หันแบบนี้แต่บิดแบบนี้เลย
หันเขาสิบีบออกมาลูบให้เพิ่นเพิ่นละได้นอนซะเด้
เออ ค่ะตอนนี้ตุ่มเพิ่นบ่ทันได้ยุบแม่นบ่แม่เพิ่งจะเป็นนะโอ้ยุบแน่แล้ว
ยุบแน่แล้วแต่ว่าหันยาท่าขึ้นเดียวนั่นเพิ่นเลยไปโรงเรียนได้แล้ว
โอ้มันเบิดนะอ๋อจ้าจ้า
แม่ก็เลยอั่นคิดว่าสิสั่งมาท่ายเพิ่นอีก
เอ่ออีหลาน้อยบ่หันบ่ไอหรือคนใด
อีลาน้อยบางหันลาเพิ่นไข่เพิ่นไอเจ็บค้อ
โอ คนนี้ก็ไอเนาะ
เจ็บคอบ่ได้ไปโรงเรียนสองสามมื้อแล้ว
เออ
บ้านนี้แม่ก็บ่มีแนวเฮ็ดแล้ว อันนี้ก็สิยาดีตัว
หลอด หลอดเดียวนี่มีผู้ใดใส่แหน่อีพ่อก็ใส่บ่
สั่น อีพ่อก็ใช่สี่คน
อีพ่ออีพ่ออีพ่อเป็นอีพ่อเป็นหยัง
อีพ่อก็เป็นตายางคือกันล่ะเออตาเป็นยุ่งเป็นไงบ้านนี้เพิ่นเพิ่นไข้แน่แม่ยังว่าเพิ่นบอก
โอ้ตาเป็นอันยุงเป็นใยเนาะเออตาเป็นยุงบัว โอ้ค่ะค่ะ
สร้างเอาน้ำลูกอีกก็ได้ตัวว่าสั่นจังว่าแม่บ่ไปใส่มือนี่
จ้าจ้า <laughs> รอรอคอยนะคะสั่งแตะเสาจะจ้ามาส่งรอบบ่ายเนาะพอดีติดลูกค้าขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าจ้า